คนเดินแน่นมาก ยอดเลยครับ ยอดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์นะครับผม นี่กลับมาอัปเดตท่าเรือช้างนะครับผมนะ ข้ามฟากเด้อเรือฝั่งนี้ ตอนนั้นจะน่าจะไปไอคอนสยามนะครับนะ แล้วก็ไปเอเชียทิศนะฝั่งโน้นนะครับผม นี่นะครับ ไปวัดอรุณนะครับผม โอ้โห พี่น้องครับผม เยอะมากเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเนาะ พี่น้องชาวไทยก็เยอะนะครับผม อยู่ในเรือนะครับผมนะ โอ้โห นี่นะครับพี่น้องนี่นะพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเนาะ ยามแลงครับผม โอ้โห พี่น้องครับผม เรานั่งเรือเนี่ยก็วิวดีเนาะ ไม่งั้นจะไปวัดอรุณเนาะกินขนมปังเลิกกินข้าว กินข้าวก็ย่างไปพุ่นเลย ถ้ากินข้าวกับข้าวเหนียวแบบไก่ย่างอะไรยังเขาขายนะ
เลย
ใจเย็นมันก็ได้ บอกให้แกถามพี่แล้วพี่ดำ
ค่อยๆเดินนะครับ พี่น้องเอ้ยคนเดินแน่นขนาดเลยเนาะ โอ้โห นี่นะครับนะ คนเดินแน่นมาก ยอดเลยครับ ข้างหลังลังมาเนาะ เยอะเลยนะ โอ้โหครับท่านผู้ชม เยอะขนาดนี้นะครับนะ โอ้ติโถ นี่คือทางยางฟุตบาทเนาะ ของรอบๆ
ทางนู้นค่ะเดินไปริมน้ำเลยค่ะ
ไปใส่อ่ะ เยอะมาก นะครับชมทำกันเนาะอยู่ฝั่งดีครับผม ก็ตอนนี้ แบบพี่น้องชาวไทยยืนรอนะ กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผม โอ้โหพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศตรงนี้นะครับนะ ว้าว นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่จอดรออยู่นะ
ตอนเฮามาเฮาลงใส่พุ่นเนาะ
แม่น
เฮาตอนเฮามายังบ่ได้เห็นเลยเนาะ
ยัง โอ้โหพี่น้องครับท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ย เยอะเนาะ อืม มีตำรวจน้ำนะครับนะ ตำรวจน้ำ ตำรวจเรือเนาะ ก็มาบริเวณแถวนี้นะครับผม รักษาความปลอดภัย อันนี้คือ ทหารนะ ดูแลความปลอดภัยความสงบของ แล้วก็มีน้องหมาและมีเจ้าหน้าที่นะ ดูแลความปลอดภัยนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่าวปีเตอร์ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ บรรยากาศที่ถ่ายบรรยากาศ นะครับนะ ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายจ้า